เอามามามา
เอาคุณยายอันนี้ก่อนของคุณยาย
มามาลูกหลานทุกคน
ตั้งนะโมก่อนคุณยายคุณยายตั้งนะโมก่อน
เอาสามตัวนะท่านประธานงวดนี้สามตัวนะสามตัวไม่ต้องกลับนะไม่ต้องโต๊ดขอตรง
แต่คุณยายไม่ต้อง
เดี๋ยวลดให้เดี๋ยวลดให้
เดี๋ยวเขาลดให้
ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวลดแทนให้
เป็นถึงประธานไม่ต้องลงมือเอง
อ่ะเจ๊ไม่
ด้วย ยังอยู่อ่ะ
มาในนี้แล้ว ต้องการ ให้คุณยายสุขภาพแข็งแรง อยู่เป็น กำลังใจลูกหลานตลอด ให้คุณยาย วิ่งได้เหมือนเดิม
เอาแบบวิ่งได้นะ
อ่ะคุณยายเอออ่ะ ขอให้คุณยายมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ การหายป่วยขอเป็นร่มโพร่มใจนะคะ
เดี๋ยวปากกามาให้หน่อยขอสามตัวนะ
อะไรเอง
อะไรไง
อะไรเอง
เขาไม่ค่อยบอกพ่อเขาหรอกพ่อยังไม่รู้
ไปต่อ เฮ้ย ทำอะไรเขาอะ หาเหาเหรอ หาเหาใส่หัวเหรอ เอาไปลองนะ
เดี๋ยวก่อนก็ได้
ไม่เป็นไรค่ะพี่สุดท้ายเลย
เย็นนะ ไปต่อไหม
ขอเพลงเนี้ย ขอเพลงเป็นโสดก็ได้เป็นโสดทำไมอยู่ไปให้เศร้าเหงาสวง
คุณยายสุขภาพร่างกายแข็งแรง ครับ
ลอง อย่าถามถึงได้ไหม พอลดพอเริ่มลดน้ำปุ๊บถามไอ้สาวไม่มา
ได้ครับ
มันไม่ใช่อ่ะ แฮ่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  เฮ้ย อย่าไปตะแบงในเมื่อเรียวแรงโรยรา
ร้องใส่ไผวะ
ร่างกายไม่ไหวก็ต้องอาศัยโดบยา มีคู่นอนอ่อนกว่าต้องหายามาบำรุง
ขอให้คุณยายมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นร่มโพล่มไทรของลูกของหลานเด้อมาปีไหนก็ให้แข็งแรงเหมือนเดิม
หมดน้ำแข็ง คอยระวัง รับไปจะเอาควายไหนใช้นามั่งเป็นแม่ไม้แท้ๆ
นี่ชมใช่ไหม
แม่ใครวะ
ใครจะเอามั่ง
เอาได้มาด้วยหรือเปล่าเนี่ยจะได้ผูกไปเลย ผูกคอนะ พ่อ เอาได้มาด้วยสิพ่อ ขอให้อยู่กันอายุยืนยาวเด้อ
เอ๊ะเอ๊ะจะขอคืนเมื่อไหร่
เออ ดีนั่นหนูนะลูก เมื่อไหร่จะออกมาเห็นหน้าทันทีไม่รู้อยู่ในถ้ำเลย อ้าว เอาตายลืมกดกล้อง
มองไม่เห็นหน้า
ไม่เห็นหน้าไม่เห็นหน้าผมยาวปัดผมออกหน่อยหนูเออด้วยแม่ โอ้ตายไปถ่ายวิดีโออีกกูชีวิต โอ้ ไม่ทันเลยตายแล้วกู
ส่งพระก่อน
โคตรเนี่ยยาว ฮะ
ผมไม่ได้จ้างเนาะ เอาไว้
ลูกแม่น้อยจ้ะ จ้ะ มีความสุขนะคุณยาย
อีกชื่อนึงก็คือลำยองอ่ะโอ้ แดดร้อน น่าสงสารจริงๆ นี่ก็ไม่มีคู่มามามานั่ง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  มีคู่สามคนสี่คนนะ
แล้วคนนี้ล่ะมีคู่
เอาเชิญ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 ทิพเหลือใครเหลือใครเชิญเชิญ
เข้าคนเดียวแล้วดีแล้วชาติหน้าจะได้เป็น
บ่อยเดี๋ยวรู้ว่าปากดี แหมไม่ค่อยมั่ง พูดอะไร แม่บ้าน ได้เกียรตินิยมอะ
พูดเรียกเรียกเลย
เอามาซื้อชมพูกับวันวันป้าไว้ใหญ่มา วาน โตมาวานโซ่เนี่ยโซ่
ไปเลยนั่งนั่งนั่งเข้าไปเข้าไป
มาเอาแล้วเหรอ เอาสีแดง
เรียกมานั่งในคุณน่ะมาเถอะ
ไม่ไม่มาพอไป
อ่ะลูก อ่า
อย่าเพิ่งไปไหน
ห้าร้อยนะภาพเนี้ย
ตอนนี้เอาพวงมาลัยมา
ข้าวสารไปไหนเนี่ยข้าวสาร
คุณยายโชคดีมากเลยนะครับคุณยาย คุณยายรู้ไหมว่ามีหลานที่น่ารักมาก ลูกหลานที่น่ารักมาก
ขอคุณยาย
ไม่ต้องร้องไห้นะคุณยายไม่ต้องร้องไห้นะ ไม่ต้องร้องไห้
จะลาบหมูใช่ไหม นี่แหละแค่นี้แหละ จะลาบหมูใช่ไหม
เรียบร้อยนะ
ชาย นี่คือนะ
แก่แล้ว พ่อเป็นแก่แล้วเนี่ย
โอเค
ลุงลุงลุงวันนี้คือพ่อวันนี้คือ
อ่ะไม่ถ่ายแล้วหนู ไปแล้วคุณยาย
ให้จะได้นุ่งผ้าใหม่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว